ยามที่คนทั้งหลายได้สนทนา พวงมาลาลอยมาถึงเธอ ได้แรงมานพนายนี้ได้บันดาล จึงลอยผ่านมาตกหน้ามานพนาย โอ้ พี่ทอง ไอ้ไรมานพ ไม่รู้ครับ ผมยืนอยู่ดีๆ พวงมาลัยพวงนี้ก็ลอยมาคล้องมือผมเนี่ย โอ้ พวงมาลัยไรแก้ว แลหอมเถอะแก้ว แก้วแลหอมเถอะแก้ว ไอ้แก้วแลที พวงมาลัยไรแก้ว ไม่รู้ ไอ้โตแลที มาลัยไรโตแลที สงสัยรถต้องชนกันบนถนนแก้ว ฮะ ว่าสงสัยรถต้องชนกันบนถนน รอยพวงมาลัยหักชุดมาเนี่ย เนี่ยดีแต่ตัวกับพวงมาลัยพอเวอร์ไล่ต่างกัน ขอแลกแล้ว พี่ทองครับ มาลัยไรมานพ เขาไม่รู้ครับพี่ทอง ผมยืนอยู่ดีๆ พวงมาลัยพวงนี้ก็ลอยมาคล้องมือผม และมีข้อความเขียนมาด้วยพี่ทอง อ๋อ นี่มีข้อความเขียนมากันครับพี่ ลองอ่านดูสิพี่ทอง อ่านดูสิพี่ทอง แอบเพราะหนังเอ้ย พอดีวันนี้พี่ไม่ได้ใส่เสื้อมา อ๋อ แหม เกี่ยวแรบใส่เสื้อ อ่านแลเถอะแก้ว กูอ่านได้ทองเอ้ย แต่ว่าตัวหนังสือเย็ดๆ ไม่ได้ใส่แว่นกูแลไม่เห็น อ่านแลเถอะโต กูไม่ได้ไม้เขี่ยหูมา อ๋อ อ่านแลเถอะมานพ ครับพี่ทอง มาลัยพวงนี้เป็นของฟ้าหญิงศรีสุดา แห่งนครพรหมประสาน ใครได้พวงมาลัยพวงนี้แล้ว ชายผู้นั้นจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิง และเป็นองค์ราชาของนครพรหมประสาน โอ้โห พี่ทอง พี่ทองครับ ว่าพรือมานพ ผมได้พวงมาลัยพวงนี้ ผมจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิง และเป็นองค์ราชาของนครพรหมประสาน ไอ้มานพ นี่มึงได้มาลัยพวงนี้ มึงได้แต่งงานกับฟ้าหญิง และเป็นองค์ราชาของนครพรหมประสาน ครับพี่ทอง ไอ้มานพ ในเมื่อมึงเป็นองค์ราชา กูนายก แก้วภารโรง โถยาม แหม จัดให้เพื่อนดีๆ เป็น แหม มันเป็นนายกให้กูเป็นภารโรง มึงเป็นภารโรงก็ยังดีกว่ากูนะแก้ว ใช่ กูอยู่นอกรั้ว ไอ้ไรยามกู นี่แก้วถ้าได้เป็นภารโรงในโรงเรียน รับรองแก้วอำนาจใหญ่อยู่ที่มึง แล้วอำนาจใหญ่อยู่ที่กู พรืออยู่ที่ครูใหญ่ ครูใหญ่ก็ตอนนั้นกับมึงไม่แต่งแจก็ยืนร้านตู้เปรตอยู่หั่น <laughs> โอ้ จริงอะนะ เออ นายกไอ้แก้วกู ว้า มึงเนี่ยต้องเป็นนายก โอ้ อย่าประมาทนะแก้วนะ นี่ อบต. กูลงมาแล้วนะ ฮัน เออ มาหนึ่งไอ้แก้วนะ สมัยลง อบต. มาหนึ่ง เออ ได้กี่เสียง ก็มาหนึ่งกำเสียงเลย เออ แม่มก็เอาเข้มาเป็นผู้นำ ผมจะเล่นไอ้เจ็บแดงแหละครับ แป้งโยง ไปมานพ รีบนำมาลัยเข้าสู่นคร เพื่อมึงจะได้เป็นองค์ราชา ครับพี่ทอง ถ้างั้นพี่ทั้งสามคนนะ ตามผมมาทางนี้เถอะพี่ ตามผมมาเลยพี่ ทีนี้แก้วเรา ไอ้มานพเนี่ยบุญปาดวาสนา เฮ้ย ไอ้มานพได้พวงมาลัยแล้ว มึงคนก็ตกแล้วซะแก้ว ตกแล้ว เออ อย่าแหลงแหละ โอ้ย ถ้าเราว่าหยุดมันไม่ตกมาเลยไงแม่ ต้องเก๊กเล็ดมันก็จะได้ <laughs> ฮะเนอะ ไม่พรื้คืนนี้บายใจครับ ทีนี้แก้วเราอย่าไปเปล่าๆ โอ้ย ไอ้มานพได้มาลัยแล้ว เราต้องเฉลิมฉลอง ฮะ เนี่ยบุญปาดวาสนามันแล้ว